เนี่ยครับพี่น้อง ปลาบุด ปลาเย็น ปลาไหลนะฮะ ปลาไหลไข่เลยนะฮะ เมื่อมาคืนเนี่ย มนกับบ่าวป่างนะครับ ไปไต่ปลาเย็นนะฮะ ปลาไหลเนี่ยมันจะออกมาตามนา ตามล็อกนาเลยนะฮะ ตามในทุ่งนาเลย มันจะออกมาตามคันไถนา เราก็เอา เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาสันฟ้าหรือว่าเอาไม้ฟาดเอานะครับ โอ้โห หรือว่ามนจะต้มเป็ด หรือมนจะทำเมนูอะไร เราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับพี่น้องเนาะ ดู สุดยอดเลยฮะ ปลาเย็นนานะ ปลาไหลนานะครับ ไม่ได้เลี้ยง ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อร่อย ดูดิฮะ ตรงนี้มันนะฮะ เหลืองๆ นะ มันเพิ่งไข่ออกมาตรงนี้ สดๆ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวป่าง ชวนบ่าวป่างเขาทำต้มเป็ดนะครับ เราก็ใส่ความเปรี้ยวด้วยมดแดงนะฮะ มีมดแดง แล้วก็จะมีเม็ดเปี้ยงนิดนึงนะครับ คือปลาไหลที่มนบอกอะ มันใหญ่มากนะฮะ ปลาไหลที่ไข่อะ ปลาไหลนานะครับ ไม่รู้ว่าปลาไหลมนก็ล้างๆ แล้วนะ มันก็ยังลื่นเหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็นไรหรอก กินตามลื่นนั่นแหละเนาะ ตอนนี้บ่าวป่างก็ตำกระเทียม แล้วก็ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็พริก สำหรับพริกนำๆ พริก แล้วก็วันนี้ก็มีบ่าวปานเขามาร่วมวงด้วย แล้วมนก็จะได้เขากิน พริกเหลืองๆ นั่นน่ะ
มันไปใส่ลงน้ำโคกนั่นน่ะ อันเหลืองๆ นี่เหรอ
เอาเตียวกันนี่พี่พง เอาเตียวกันนี่พี่พงในกิซี่เนี่ย ปลาเย็นไข่นะ จะบอกไข่นะ มันนี่มันนะ อันโลถ้าเกิดว่ากะที่นู่นเนี่ย
เยอะเลย ปลาเย็นเขาได้เหยียบๆ ไว้ อ๋อ ฮ่าๆ ให้ไหนอ่ะ
คำว่าอันนั้นน่ะ เขาเรียก ตอนนี้ก็ใส่ นั่นแหละ พริกโคได้มาเอาไว้พี่ป้าได้ นะครับ ฝึกบ่าวป่างไป ถ้าเกิดมนไม่อยู่สักวันหนึ่ง เขาก็ต้องทำเป็ดเนาะ เพราะว่าหามาด้วยกันก็ต้องกินด้วยกันนะครับ ใส่ชูรส แล้วก็ปลาแดก แล้วก็เกลือนิดหน่อย พอแล้ว เดี๋ยวมันก็จะน่าเอียว ปลาแดก ปลาแดก ใส่อีก พอก่อน แล้วก็ตอนนี้เอาปูลงไปโตหนึ่งเลย
นี่เอาแน่ใส่เอาแน่
ปู เอาปูลงไปโตอะ ปูภูเขานั่นแหละ
ปูภูเขา
มันได้หอม ปูตัวใหญ่นั่นเยอะ แล้วก็วิได้สองป๊อด
เอาเลย อายหอม
นั่นแหละ ใส่กระเทียม นั่นเราใส่กระเทียมไป แล้ววิได้สองป๊อดนะครับ เพราะว่าทำให้มันอร่อย แล้วก็ทำให้มันหอมด้วยเนาะ ครับ ปล่อยลงไป แล้วก็ตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ก็คือเกลือมาใส่อีกนะว่าไง ใส่เกลืออีกนิดนึงไง ผงทั้งในอยู่ เกลือนิดนึงแล้วก็น้ำปลานิดหน่อย เดี๋ยวจะไปลองชิมเบิ่งดิ เอาลูกหู เราว่าได้คงจะเค็มปี๋แหละ พอ ให้มันหอมเฉยๆ นั่นแหละ แล้วก็ปลาไหลลงไป
ให้ทั้งตัว
ให้ทั้งตัว
หัดถ่ายรูปอิน
นี่เยอะ ก็มา ก็มา ก็มา
กัน กัน
ใส่ลงไปจำกันนะเฮ้ย เอาตั้งหลังของเราอ่ะ ตั้งหลัง นั่นแหละ โอ้ ปลาไหลนานะครับ ใส่ลงไปเลย นะครับ ป๊าบ โช
มา ตัวหมอนี่หมดแล้วนะครับ
นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ปิดฝาแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดมันเดือดปุ๊บ แล้วก็เอามดแดงใส่เลยทั้งโพดแล้วนะ นี่ ทีนี้รอให้น้ำมันเดือดนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็คือบ่าวปานเขากินปลาจูโคนะฮะ ก็พอเดือด ถ้ามันเดือดปุ๊บ ผ้าห่มมันไม่ใช่ มันเป็นผ้าห่มอีกอันนึงนั่นน่ะ โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย
นั่นเหรอ
นั่นแหละ แล้วถ้ามันเดือดปุ๊บ ทีนี้มันเปื่อยแล้ว ค่อยเอามดแดงลงไปนะครับพี่น้อง มดแดงก็เอามาทำแบบนี้นะครับ ไข่มันไม่มีนะ ช่วงนี้มันก็จะมีแต่แม่เป้ง แล้วก็จะมีแต่ข้าวสารนะครับ อันเดอร์ ตอนนี้ครับพี่น้อง เดือดเรียบร้อยนะครับ ลองตักขึ้นมาดูด้วยโตครับ ปอปรุงอีกนึง เอาลูกให้ ก็มาตักให้เข้มๆ อ่ะ มันไปเลี่ยมเลย โอ้โห ใครจะ ใครมาหมดเนี่ย มันตัวอย่างนี้ นั่นแหละ เอามือไกลง่า ว่า ตอนนี้ก็ใส่มดแดงลงไปเลย
ไหน ไหน
มดแดง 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 ใส่ลงไป ถ้ามีส้มป่อยก็ใส่ส้มป่อยก็ได้ หรือว่าใส่อะไรนะ
เอาส้มเลยนะ
เอาส้มเหรอ ใส่หมดละ นั่นแหละครับ อันเดอสุดยอดเลยครับ อันนี้ไม่ใช่ตัวมดแดงนะ แล้วก็ใบกะเพราอ่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง
อย่าใส่ทั้งหมดนะ
วุ้น วุ้น ปัด เปียด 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 เห็นว่ามันก็ นะ วุ้นข้างในแหละ วุ้น วุ้น ปัดนี่แหละ นั่นแหละ ใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเสร็จสิ้น แต่ว่าไม่รู้จืดหรือเค็มนะ ให้บ่าวปางเป็นคนชิมนะครับเนาะ
มา
แล้วก็คนนั้นตั้งมือเหนื่อยก็มันก็หันตัวปลาอีแหละ
มาพริกดองอย่างซ่าห้าง
นั่นแหละ ก็ต้องให้มันไปเปื่อยแล้ว ซดด้วยน้ำ ซดด้วยรสชาตินี่ ว่ามันเค็มมันจืด อะดูให้ ดูอย่าไปใจเจออันนั้นคนดังเอา เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้สุกแล้วครับ ตอนนี้สุกแล้ว ถักไว้เลย ไว้กับภาพภาษามันก็ได้ ลูกเฮงน้ำพี่น้ำละครับพี่น้อง เฮ้ย ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย สุดยอดมากๆ เลยครับ นี่ฮะ อันนี้เราไปกินกันนะครับพี่น้อง ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ นี่ฮะ ก็เนี่ยแม่บ่าวป่างแล้วก็พ่อของน้องดินนะฮะ อันนี้เขาจะได้เห็น แล้วก็บ่าวปั้น มันเป็นหยัง มันเป็นหยังเห็นแล้ว ก็ปันปลาแห้งมืดเขากินเล่นนะ กินด้วย
อมเจ้าปู
ปูใส่ฮะ ใส่ตรงเลยครับ ให้ปังเอาดู เนี่ย อู้มาจำๆ มา ป้าช่วยเอาออกมา จ้า ว่าเอาไทย เอาปะปุงเองล่ะ ชุดมา อู้ ชุดมา กินละ พอจิบมือเฮียก็เยอะ กินได้ทีเดียว อย่างเป็นห้านี่นะ ป้าสองคนเนี่ย นี่แหละ กินละ ဢလူဝ်း ပေႃးပီႈသီႇႁႅင်း ပဵၼ်ၸႂ်ႁဝ်းမႃး တေဝႃႈၼႆတႄႉ ၸူၵ်းဢေႃႈ ပႃးယဵၼ်ၶႆႇ လႆႈဝႃႈႁၢမ်ႈလႆႈပၼ်တူဝ်ယႂ်ႇ မိူဝ်ႈပေႃးႁႃလူဝ်ႇထႆႇၼႃႇ။
ၶႆႇယဝ်ႉ။
မဵဝ်းၵိၼ်တူၺ်း ႁၢမ်ႈတူၺ်းႁိုဝ် ၼႃႇႁႃႉ ပၼ်ၼႂ်းမိူင်းၽွင်ႈဢႃႈ။
တူဝ်ယႂ်ႇ တူဝ်ယႂ်ႇဢႃႈ။
သႃႇပႃးယဵၼ်ၼႃႇ သႃႇၵိၼ်ၵိၼ်ႁူဝ်ဢိမ်ႇဢႃႈ မၢင်ပွၵ်ႈၼႃႇ သႃႇမၼ်းမီးၵၢၼ်ဢႃႈၼေႃႈ ပွၵ်ႈၼေႃႈ။ ဢၢႆႈ မိူဝ်းယွၼ်းဝၢၼ် မိူဝ်းယွၼ်းဝၢၼ် ပီႈလိုၼ်းမႃးၵႃႈ။ อันนี้ก๊อกเราก็ของน่ะ นะครับพี่น้อง สุดยอดนะฮะ อันนี้คือห้องพ่อมา ถ้าเกิดว่ามีอาหารอร่อยๆ เราเรียกพ่อกับแม่มา เอาปันเมียพ่อ อันนี้
ห้ามกินที่ไหน นอนดูกันเลย
ของผิดกันนะเนี่ย
<laughs> ဢၵူၼ်းၼႃႇ ပေႃးတူၺ်းၼႃႇ ပိူၼ်ႈပိင်ႈဢႃႈၼႃႇ မၼ်းၶေႃးၼႃႇ မီးရၢင်ႇၶေႃးမၼ်းပိင်ႈၼႃႇ။
ယွမ်းမႃး ဢဝ်မႃး ၵေႃႈၵႆႉဢုပ်ႇၼႄၶဝ်ႈမႃးလႆႈၵေႃႈ ၶူဝ်ၶူဝ် ႁႂ်ႈပၢင်ၵၼ်။
မူႇၵေႃႈ ၵေႃႈမႃးၵိၼ်ၵွၼ်ႇၼႃႇ။
ၵိူင်းဢမ်ႇၸၢင်ႈလႆႈ မႃးဝႆႉပၢင်။ ၶွင်ၸၢင်ႈမဵဝ်းၶႃႈဝႃႈ။
ၸၢင်ႈဢိတ်းၼေႃႈ။
ၼၼ်ႉၼႃႇ ႁၼ်ဝႃႈ
ၸၢင်ႈဢိတ်းၼႃႇ။
ၶဝ်သႂ်ႇမဵဝ်းမူတ်းသူမ်ႈၼႆႉႁႃႉ မဵဝ်းသူမ်ႈၼႆႉ ဢဝ်တႅၼ်းမၢၵ်ႇၽႃႈလႆႈၼႃႇ။ တူဝ်ၼႆႉ တူဝ်ယႂ်ႇ ပၢင်မၼ်းလႆႈထၢႆႇရုပ်ႈမိူဝ်းႁႃႉ ထၢႆႇထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ။ ဢလူၺ်း မိုဝ်းပေႃးမႆႈၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ โอ้ย ร้อนๆ မႃး မႃး တဵပ်းပၼ် ႁႂ်ႈဢၼ်တူဝ်ယႂ်ႇၼႆႉလူၺ်ႈ ၶီႈတဵမ်ဢဝ်ၵေႃႈလႆႈ။
ဢလူဝ်ႇ သႂ်ႇပႃလဵၼ်ႇ သႂ်ႇပႃလႆၶႃႈ။
ၸဝ်ႈလႆႈၼေႃႈ။
ႁဝ်းၸႃႉမဵဝ်းၵိၼ်လႆႈ ပေႃးၽၵ်းၸၢင်ႈပဵၼ်ႁင်း။
ၵၢင်ၵိၼ်ၶဝ်ႈဝၼ်းၼေႃႈၵၼ်ၼႃႇ။
မိူဝ်ႈဢွၵ်ႇမႃးတႄႇမႃးၵၼ်ၼႃႇ မႃးၽဵတ်းၽဵတ်းဢိတ်းၼိုင်ႈၼႃႇ။ ဢၢႆႈၵဵင်ႇဢဝ်မႃးမၵ်ႉပႃႁိူၼ်းႁဝ်း လဵဝ်ၼႆႉ မိူင်းၼၼ်ႉမၵ်ႉလူင်။ ဢဝ်ၶဝ်ႈပၼ်ႁေ นั่นแหละครับพี่น้อง น้องบ่าวป่างก็มาอะไรก็มา เราก็มีพี่น้องกัน เราก็มาร่วมตัวกันกินนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอาหารอร่อยๆ ก็นะ นะครับ โอ้โห ไอ้แม่งก็ถูกจัด ก็มักใช้เหรอ
ဢလူဝ်ႇ ၽၵ်းဢၢႆႈပေႃးမီးၼၼ်ႉၼႃႇ ၵႄႈႁၢင်ႈလီဢႃႈၼေႃႈ။
ဢူႈ ၶႂ်ႈၵိၼ် လီဢႃႈ ၶဝ်ဝႃႈၵိၼ်လီပႃယဵၼ်ၼႃႇ ပဵၼ်ႁႅင်းဝႃႈ။
မႃးတီႈသႂ်ႇၶဝ်ႈလူး။
သႂ်ႇၼႃႇ သႂ်ႇဢိတ်းၼႃႇ။ တႄႇဝႃႈမီးၵၢင်ၼႃႇ မႄႈတေဢဝ်ပႆၵၢင်။
မၼ်းမေႃလိူၵ်ႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၵေႃႈၵိၼ်ပႃလႆႈၵေႃႈ ပေႃးၸူးမႃး။ ၵုင်ႈၸိူင်ႉၼႆၼႆႉၼႃႇ။
ၵုင်ႈၼႃႇ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈသွၼ်ႉတူၺ်းလႄႈ ၶဝ်ဝႃႈ ဢလူဝ်း ႁိူၺ်း ၵိၼ်ၼႃႇ မဵဝ်းၵိၼ်ၼမ်ၼႃႇၼႆႉလူး။ ၵိၼ်တွင်းတူၺ်း ၵိၼ်ၵေႃႈယႂ်ႇယႂ်ႇ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ လႃႈၶဝ်ဢႅပ်ႇလူၼ်ႉၼမ်ဝႃႈ ဢၢႆႈပီႈပၼ်ႇဝႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵိၼ်ယၢပ်ႇ ဢီႈၼၼ်ႉၵေႃႈ လႃႈၵိၼ်ယၢပ်ႇ။ ႁူႉၼႆႉ မၼ်းဝၢင်းႁဵတ်းၼႆ မၼ်းဝၢင်းၸပ်းၼမ်ႉၼႆႉ မၼ်းဝၢင်းႁူႉတဵမ်တဵမ် ႁူႉပီႈပၼ်ႇဝႃႈ ပေႃးၽႃႈႁဝ်းသႂ်ႇဢေႇၼႆႉၼေႃႈ။ สุดยอดครับ ၵိၼ် ၼႆႉ ပႅင် ဢၼ်ၼၼ်ႉ ယၢင်ႇဝႃႈ เขาเรียกว่าหนอง <coughs> อันนี้คือเป็นหนองน้ำเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นหนองน้ำ แล้วก็ปลามันก็ว่ายอยู่ในน้ำ ทำแบบนี้เลยครับพี่น้อง แล้วก็มีเปียง ไม่เลือก ก็ห่างดีไปครับนะ ใช่ ป่ามาอ่างก็แค่ห่างดีเชียงว่า เอากล้องขึ้นมาออกอีกเหรอ นี่ป้าเอากล้องมา เอาขากล้องมา มาลอยๆ เอาดูให้ พ่อแม่ของบ่าวปัง ฮะ อันนี้คือพ่อเลี้ยง ก็เป็นพ่อน้องดิน แล้วก็เป็นพ่อเลี้ยงมนด้วย ที่มนเคยอธิบายเนาะ แล้วก็น้องชายของบ่าวปัง แล้วก็มีพี่สาวอีกคนนึง น้องเก๋งนะฮะ ပေႃးၵဝ်လူင်းၼႃႇ ၸင်ႇႁဝ်းထဝ်ႈမႃး ႁဝ်းၶိုၼ်းၵႂႃႇႁႃၵေႃႈလႆႈ ပေႃးသူၶႂ်ႈၶိုၼ်းႁၼ်ပုင်ႇသူ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ ၸၢင်ႈႁၢႆ <coughs> ႁၢႆလႃႈ ၶႂ်ႈၵေႃႈမီးဢႃႈ ပေႃးယၢင်ႇၶႆႇၼႆႉ ဢၼ်လူဝ်ႇပေႃးယွၵ်ႇၼႃႇ ၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းၼႆႉ သိုဝ်ႉယွၵ်ႇ ပုပ်ႉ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 ၼႆႉ ၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းႁူးၼႆႉ တေၵမ်သမ်ႉလုတ်ႈ တေၵမ်သမ်ႉလုတ်ႈ တီႈလဵဝ်ဝႃႈၼႃႇ။
ပၼ်ၼႃႇ သွႆးၼႃႇ။ ၶဝ်တေဢဝ်ပီႇထီႇၵႂႃႇဝဵင်းမႃး ၵေႃႈသိုဝ်ႉ 40,000 ၼေႃႈ ဢဝ် 60,000 ၼႆလႄႈ။
60,000။
မၢင်သင်ႁွင်ႉ။ ႁဝ်းဝဵတ်းဢဝ်လႆႈ ပႃးလမ်ၼႃႇ ပႃးလမ်ပႃးလုင်းတူဝ်ဝဵတ်းၵေႃႈလႆႈ။
တၢႆတၢႆလႄႈ။
မီးၽႂ်ၵူဝ်ၽႂ်ဢူဝ်း တေႃႈလဵဝ်ၼႃႇ ႁႂ်ႈလႄႈ မၼ်းမီးၽႂ်ၵူဝ်ၽႂ်ၵေႃႈၼႆ မၼ်းႁႂ်ႈလႄႈၵေႃႈၼႆ။ ဢူဝ်း ႁဝ်းဢၢႆႈၸေႃး ပီႈၸေႃး ဢၢႆႈၸေႃး ၼွင်ႉသမ်ႉ ႁဝ်းႁႆႈဢႃႈ ပႃႈမုင်းၼႆႉၼႆႉၼႆႉ တႄႇဝႃႈႁဝ်းပၼ်မူတ်းလႄႈလႄႈ ပေႃးပဵၼ်ႁင်းမၼ်းလူး ႁဝ်းတေဢဝ်ပႆယႂ်ႇပႆယၢမ်းၼိုင်ႈမၼ်း ၸဝ်ႈသၢင်ႇႁဝ်းၶႂ်ႈၵိၼ်တီႈယူႇၼႃႇ။ တႄႉ ၸဝ်ႈသၢင်ႇ ဢမ်ႇလႆႈၵိၼ်ၵေႃႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸဝ်ႈသၢင်ႇ ဢဝ်ဝၢၼ်မႃး ဢဝ်ဝၢၼ်ၼႂ်းႁိူၼ်းမႃးၵႃႈ။ မၼ်းလႆႈ မၼ်းၼမ်ၼႃဝႃႈ လႆႈႁဝ်းလႆႈပေႃႉလူး ၼႆတႄႉ ႁဝ်းလႆႈၵိၼ်ၵျေႃႇၵေႃႈမႃး ၼႃႇၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၼေႃႈ။ ตอนนี้มวลชีวิตคนไตต่างแดนก็จะลาพี่น้องก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ แต่ว่ามวลขอสนุกสนานกับพ่อกับแม่เลยนะครับ พี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เพียงละ။